ทำได้อยู่แล้วแนนดูโหงวเฮ้งแต่ละคนที่นี่คือ มาพร้อมความตั้งใจเกินร้อยที่อยากจะมีสุขภาพ
Take care of their own health and that of the community while ensuring easy access to basic mechanism for driving partnerships among healthy community stakeholders. Initiate a movement from community health development in the Pattaya. Active participation from all sectors in developing Pattaya into a healthy and sustainable
ผู้จัดการส้มนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ในพื้นที่ของเรานะครับ แล้วก็ทุกๆผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมกันตรงนี้นะครับ ก็เราพบกันหลายครั้งแล้วนะครับ เอ่อเครือข่ายสุขภาพนะครับของเมืองพัทยาทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็ได้มาร่วมกันที่จะมีกิจกรรมในการส่งเสริมภาพลักษณ์เมืองสุขภาพดี ทั้งเต้นนะครับ แล้วก็มีความสุขกับการชมดนตรีทั้งหมดนี้ก็คือนอกจากสุขภาพที่ดีทั้งกายนะครับมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ทาง เมืองพัทยาเองนะครับ ทั้งผู้บริหารทั้งสมาชิกเมืองเนี่ย
สองหนึ่งทัช อ่ะ ยกมือแล้วโบกมือแล้วยกเอวด้วย ขอ เราได้เห็นเออลีลาของท่านนายกวันนั้นไปแล้วนะคะ พี่มดมาหรือยังคะ คุณสารเพชรสุภพวรเสถียร ผู้ช่วยเลขาค่ะ วันนี้จะเต้นด้วย
ต้นออกกำลังกายไหมคะ ไม่ค่ะเมจิคิดว่าการออกกำลังกายคือ มันเหมือนกับถ้าเราเริ่มต้นอายุเท่าไหร่เมจิคิดว่าบางคนนะคะมาเริ่มต้นช้าแต่
จะลงมากแล้วพี่จะขึ้นไม่ได้นะคะ
ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวเราค่อยมาวอกัน
one way ticket one way ticket
ลงแล้วลงเลย
สุขภาพปกติแล้วไม่ได้ออกกำลังกาย เพราะว่าเมจิเองอะเห็นมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นคำว่าสายไม่ ใครว่าเดี๋ยวพี่แขกอะ
มาซอยกันป่ามากินหอย กินเป็นอาหารหอยป่าพวงนั่นละโตมามันเป็นโตมากัดพวกเขาในนา
ขอไป ง่ายง่ายง่ายยกเขา มือซ้ายมา มือซ้าย สองมือ เอาไป อ่ะตามไปล่างมา ไปเรื่อยๆเรื่อยๆขอมือมา ขอใหม่ตบมือมาพลิกตัวหันหลังข้างมา ไปหนึ่งสองสาม น้องคนนี้อ่ะถูมือมาตามไปตามไป ตามไปตามไป และเคยโยกอยู่ในปอไป เคยโยกอยู่ในปอไป และเคยโยกอยู่ในปอ